สวัสดีครับ นี่เราถึง โรงไฟฟ้าพลังความร้อนจังหวัดกระบี่นะครับ วันนี้ขี่มา รอบใหญ่ ๆ เลย ฮะปั่นไป ที่ทำงานเก่านะครับ บ้านหลังแรกนะครับโรงไฟฟ้ากระบี่เจ็ดโมงกว่าแล้วนะครับ คนเริ่มทำงานแล้วก็คนที่อยู่เวรก็ออกจาก เวรนะครับ วันนี้ พัฒนาไปเยอะแล้ว ผมเรียนที่นี่เมื่อก่อนมันมีโรงเรียนอนุบาลลิกไนนะครับ ยิ่งตอนเย็นนะครับพระอาทิตย์ตก จะสวยมาก ก็จะเป็นคนพื้นที่นะครับส่วนมากพื้นถิ่น ถ้าได้เป็นลานกันเต้นนี่อย่างสวยเลย ตรงข้างๆก็จะเป็นสนามกอล์ฟนะครับ น่าจะใหญ่สุดของกระบี่แล้วมั้ง ปากกาสายคันที่ครับ นี่คือนู่นตรงนู้นกอล์ฟปลายทางนี่กอล์ฟข้างนี้สนามกอล์ฟตรงนั้นนะครับ มันก็เลยมีหญ้าเขียวๆแห้งเหงื่อ ตรงนี้ก็เด็กๆก็จะมาทัศนศึกษาเยอะ ก็มาทัศนศึกษาชุดนี้ แล้วก็เขาชอบมานั่งตกปลากัน โอเค สวนสุขภาพลิกไนนะครับ นี่ร้านกาแฟกำลังจะเปิดนะไม่นานนี้นะครับนี่ดูนี่ คาเฟ่นะครับ ตรงนี้ คาเฟ่ใหม่ เร็วๆนี้นะครับ น่าจะไม่กี่วันแล้วก็เสร็จแหละ ดูแล้ว นี่ใหญ่โตนะครับ ที่สำคัญคือพื้นที่ตรงนี้สวยมาก ตรงนี้เป็นสวนสุขภาพ ตรงโน้นก็จะเป็นสนาม สนามกอล์ฟนะครับ แต่ส่วนมากเขาก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ตรงนี้ ให้ดูลานนี้นะครับ สวยมากตรงนี้ ตรงนั้นก็โรงไฟฟ้าพลังความร้อนนะครับ แล้วก็กฟผของเราของเราพูดใช้คำว่าของเราได้นะครับพออยู่กันมา ตั้งแต่เด็ก